แขกรับเชิญพิเศษของเรานี่ ป๊อกกี้โคโนฮะ
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel วีเฟรมแล้วนะครับวันนี้อยู่กับผมแล้วกับที่แน่สายย่อทุกคนก็สำหรับวันนี้ไอ้จ๊อบมึงเห็นรถข้างหลังกูไหม
คันไหน
น้องแดงไงวันนี้เราไม่ได้ขับกันมานานถึงกี่เดือนวะตั้งแต่เราทำดีมก็ราวๆ2 เดือนแล้วเราไม่ได้ขับกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราอ่ะจะเอาออกไปขับแต่ว่าเราไม่ได้ขับในเหมือนกับว่าแบบไปขับแบบแรงๆนะเพราะว่าไอ้ตรงดาวก้ามปูตรงเกียร์ที่ผมบอกว่ามีปัญหาตอนนี้ผมสั่งของมาแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปเอาก็คือวันนี้ผมอ่ะจะมาให้แขกรับเชิญพิเศษของเรานี่ ป๊อกกี้โคโนฮะป๊อกกี้นะครับผมก็อันนี้คือผมอ่ะไม่รู้หรอกว่าเขาอยู่แถวนี้อยู่ที่ไหนเองอยู่ที่ไหน
สารคามพี่
อยู่สารคามตอนนั้นก็เราไปรู้จักที่ไหนนะกม
ใช่ใช่ใช่พี่
กม 18แล้วนี้ก็แบบเหมือนกับว่ารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยคือทำคลิปนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่เคยมาทำคลิปแบบนี้ก็เลยกะว่าชวนน้องป๊อกกี้มาเพราะว่าป๊อกกี้เนี่ยเขาบอกว่าอยากจะมาเที่ยวเล่นที่นี่แต่ว่าไม่รู้ว่ามันอยู่สารคาม แล้วผมเห็นนะแม่งยกล้อโคตรเก่งก็เลยจะมาให้สอนหน่อย
ได้พี่
มึงเก่งอะไรเนี่ย
คันนี้เนี่ย ผมเขินเขา
มึงเขินอะไรป๊อกกี้เฮีย
ผมเขินเขา
มึงไม่ต้องเขินยกไหวไหมป๊อกกี้คันนี้
ต้องลองพี่
ต้องลองใช่ไหมคันนี้เป็นสเต็ป57ชัก3แต่ว่าสเตอร์จ๊อบมาดูนี่พี่เปลี่ยนสเตอร์ให้ป๊อกกี้แล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมใส่สเตอร์14ตอนแรก14 25กลัวจะยกไม่ขึ้นแล้วก็จะเอาโช้คขึ้นแต่ว่าป๊อกกี้บอกว่าประมาณนี้แล้วยกได้อยู่ใช่ไหม
น่าจะได้
แล้วก็สเตอร์ก็
น่าจะได้
30 ไหนไปดูรถไอ้ป๊อกกี้ดิไอ้ป๊อกกี้เขาบอกว่ารถคันนี้นี่แบบ ยกโคตรง่ายนี่ รถในตำนานอันนี้เคยเลี้ยงถึงเกียร์4ไหม
เคยพี่
ใช่เหรอเย้อุ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยอ๋อไอ้เหี้ยทำนี่หว่า
เดิมๆพี่อันนี้เดิมเลยอันนี้คือเดิมเดิมเดิม
เดิมจริงหรือเปล่า เฮ้ยมันเดิมจริงไงมันมีนี่ด้วยเนี่ย
เดิมเดิมพี่
เดิมๆเหรอ
เดิมเลยพี่
เอาคันเดิมไปยกเนี่ยนะ
ใช่แล้วครับมีแต่ล้อพี่
เย็ด อ๋อทำแต่ล้อเอาไม่ทำลูกบ้างเด้อ
ล้อก่อนพี่ค่อยๆอัพค่อยๆอัพ
ล้อก่อนใช่ไหม บางคนถามว่าทำไมถึงไม่ให้พี่แบงค์สอนล้อเพราะว่าพี่แบงค์เนี่ยคือแกเนี่ยเขาทำรถแต่สเต็ปแบบ
สายแรงพี่
สายแรงอย่างเดียวคือไม่ได้สายยกหน้าแล้วตอนนี้ก็คือแบบว่าห้ามหันอะแบบผ่านผ่านผ่านก็เลยกะว่าเอ้ยเดี๋ยวให้เองมาสอนยกล้อหน่อยเพราะว่าเด็กๆบอกว่าไอ้พี่ครับพี่แม่งไม่ยกลงยกล้อเขาเลยแบบโคตรกากเลยอะไรอย่างเงี้ย
จัดไปเลยพี่คลิปนี้
จัดไปเลย
จัดไปเลย
แต่เอาไม่เอาล้มนะ <laughs> โอเคงั้นเอางี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลองน้ำกันดีกว่าครับทุกคนไปโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่คลองน้ำแล้วก็คือป๊อกกี้เขามีอะไรจะบอกกับทุกคนบอกไปสิ
มัน คือมันสะดุดอะพี่
ไหนคันไหน
คันนี้เนี่ย
คันพี่อะนะ
ใช่พี่พอลากไปมันตัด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 เลยอะ
มันเป็นเพราะว่าพี่เปลี่ยนสเตอร์ให้เองเปล่าวะหรือยังไงมันสะดุดเหรอ
มันสะดุดแบบตัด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 
ไหนๆครับทำให้คนดูเลย
มันรัวเลยพี่มัน
ให้คนดูเลย ทุกคนเดี๋ยวดูนะครับ
ต้องกี่พี่กี่ป่ะลองวะ
ลองเองลองเลย เออว่ะทุกคนแม่งสะดุดว่ะเดี๋ยวรอดูมันกลับมาคือมันไม่ไปเหรอ
มันสะดุดแบบรัวเลยพี่คล้ายๆน้ำมันหนาปะ
น้ำมันหนาเลยเหรอโอ้โห
คล้ายๆผมก็ไม่รู้
เซ็งเลยไอ้จ๊อบคันไหนพี่ยกได้บ้างนี่
สองคันนี้พี่เลือกเลย
สองคันนี้ไอ้จ๊อบผมว่าคันนี้ก็จะโดนเสิร์ฟเพราะว่าถ้าล้มเนี่ย
อย่ายุ่งกับรถกูเถอะ
เสิร์ฟนี่
แต่คันนู้นไม่เอาเหมือนในคลิปกมนะไม่เอานะ
คันไหนโอ้ยเหี้ยไม่เอาคันนี้ก็ได้มาคันนี้เอาเองอ่ะพี่ไม่เคยขับ
ตึงมือพี่
ตึงมือใช่ไหมตึงมือเสร็จแล้วยังไงต่อ
แล้วก็สับสองหงายถ่วนไปเลยพี่
เอ็งโชว์ไปก่อนเลย step หนึ่งอ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูป๊อกกี้โชว์ก่อนนะครับ step หนึ่งนี่ป๊อกกี้กำลังสับเบรกอยู่ก็คือเอาง่ายๆเลย trick การยก ระดับพี่เนี่ยพี่เองว่าให้คนถ่วงไหมถ้าแบบหัดแรกๆเลยอ่ะไปมาแล้วเอาวะ เอาอันนี้มันทำอะไรวะนี่ ขอลองเบรก มาแล้วทุกคน มาแล้ว
ไม่พี่
ได้เขินกล้องไอ้ป๊อกกี้มันเขินกล้องนะครับเอาดูไป ไปตรงไหน โอ้โห เฮียแม่งเซียนว่ะจ๊อบไอ้จ๊อบมึงถ่วงให้กูไหม
ไม่
แล้วทำไมอะจ๊อบ
จะเอาชีวิตกูไปเสี่ยงอะไรแบบนี้
มันมาอีกรอบ ใจหายหมด ไอ้จ๊อบ ไอ้เฮียมึงดูน้องมันยังใจหายเลยกำหัวใจ กูกะว่าไม่มึงกับกูอะจูเอาอีกแล้วแม่ง มาเฮ้ยป๊อกกี้เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูนึกว่า
เยี่ยเรื่องเมื่อไง
มึงเป็นอะไรเมื่อกี้ มันปกติ
ตั้งใจพี่ตกใจเหรอ
ตกใจมึงดูน้องมึงน้องตกใจเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยเขียวมา เอาดูไอ้เขียวมาไงวะ ไอ้เหี้ยมาไงวะนี่ไปไหนมานี่ ไปไหนมาหัดยกล้อไอ้ป๊อกกี้นี่
ใช่เหรอ
เออไปไหนมา
ว่าขี่ผ่านทางนี้ว่าจะมาดูสาวไอ้น้องไอ้น้องโฟนอ่ะ เมื่อกี้ไปขี่รถเล่นมา
เออไปไงบ้าง
ก็ GPS ขำๆมาแบบ
ไหนโชว์ GPS เข้าไปหน่อยเดี๋ยวค่อยยกแล้วกันกูนะ
GPS
ไหน
ขำๆ
เฮ้ย171เอาจริง
เอาไม่แล้ว
เฮ้ย171ไอ้สัส
ขำๆ
โคตรโหดเลยเฮ้ยมาอีก2คันด้วยเอา
ไม่ทันเลย ไม่ทันเชียวอีเลย
โอ้ เฮ้ยแม่งมากันเต็มเลยป๊อกกี้นี่มันก็โชว์ละ
พี่ รู้จัก
ไหน
หมูฝังกวดหรือยัง
อะไรเมื่อกี้ไปแข่งกันมาเหรอ
ไปขี่รถเล่นกันมา
ใครโดน
ไม่ได้แข่งแค่แบบขี่รถเล่นแบบ
ขี่รถเล่นใครโดน
กูโดน
เฮ้ย
โดนหินรถคันข้างหน้า
อ๋ออะไรคันนี้อ่ะ
ไอ้นี่กินควันกู
อ๋อกินควัน
เฮ้ยทุกคนครับ พี่ไม่ได้งานอยู่แล้วถ้าพี่ยกล้อพี่ยกได้แต่ต้องเป็นรถไอเฟรมเท่านั้น
ไม่รถผมสะดุดพี่
ทำไม
สะดุด
มันสะดุด เนี่ยเรายกไม่ได้
ต้องจูนใหม่ต้องจูนใหม่
เนี่ยคันนี้เลยของพี่เนี่ย
พี่กล้ายกเปล่ายกคู่ผมเปล่า
กูเหรอยกไม่เป็น
เอางี้ดีกว่าพี่ถ่วงให้ผมมาเปล่า
ไม่ ถ้ามึงทับกูมึงกลายเป็นหมูป่าบ้าคลั่ง
ไอ้จ๊อบให้เขาไปก่อนก็ได้
ทุกคนครับ พี่มาวันนี้ไม่ได้นัดหมายกับพวกมันนะครับพี่บอกเลยว่าพวกมันอ่ะเป็นเด็กกระโปงแบบขี้กากลิงอะครับน้องๆคือแบบพี่ก็ไม่เข้าใจว่าแบบมึงมาทำอะไรกันคือแบบรถไม่สู้ต้องมายกล้ออย่างเงี้ยแบบจะแอคโก้คนดูยกขึ้นหรือเปล่ากูถามไปจับ
โอ้ยรถ เดี๋ยวดู ไม่ไหวละ
มึงยกดิ
ป๊อกกี้ลากให้สุดใช่ไหมแล้วก็ยืดเลยใช่ไหม
ไม่เอาเหมือนกมแล้วพี่
เออไม่เอาไอ้เหี้ยมึงก็พูดแล้วเหมือนกมเลย
กูว่าน่าจะมีเฮ
เดี๋ยวพี่รู้เดี๋ยวพี่รู้
เดี๋ยวดูไอ้เฟรมมันยก พี่บอกเลยครับว่าไอ้ศพหมาเนี่ย เตรียมเลย เตรียมซื้อชุดสีให้เขาใหม่
ลงคลองแน่นอน
เอาให้สุดเดี๋ยวกูหลบกัน
เข้าป่า
เอาให้สุด เอาให้สุด เออ
ถ้าพี่จะล้มพี่ล้มลงคลองแล้ว
น่ะ มันต้องยังไงวะ
มานี่เดี๋ยวกูไอ้ป๊อกส่งกูดิ
จะดีเหรอ
มา
ไปโถทั้งคนเลย
นั่งอยู่เฉยๆไอ้ซิปดีกว่าซิปมึงดีกว่า
เฮ้ย
มาดีกว่าเลยผมโซ่ข้ามป่าเลย
ไอ้ซิปดีกว่า รถมีแคมปะเนี่ย
รถเดิมเลยมันว่า ไอ้เหี้ยโอ้โห ไหนว่าเซียนไงวะไอ้เหี้ย โอ้ยเฮ้ยเหี้ย แม่ง ไอ้สัสมึงจะเอารถคันนี้เลย
ไอ้เหี้ยซิปแม่งดึงแรงเกินไอ้สัส
เอางี้ป่ะป๊อกกี้ถ่วงให้พี่หน่อย ได้ไหม
ไอ้เหี้ยเจ็บตีนเลยสัตว์คือแบบตอนนี้พี่ระบมทมทวมไปหมดแล้วครับตีนน่าจะเจ็บหนักน้องๆ
เดี๋ยว
คือแบบว่า
กี้ผมเหม่อเลยนะ
นี่
ไม่แต่เบรกอยู่แต่เบรกอยู่
ไม่ผมเหม่อคันนี้
ไม่ดึงทันกูแกล้งมันไอ้สัตว์เอ้ยออกกล้องอยู่
เดี๋ยวอันนี้แกล้งจริงใช่ไหม
แกล้ง
อ๋อแกล้ง
ถ้าเอาง่ายถ้าไม่อยู่ชนคันนั้นแล้ว
โอ
มึงถามป๊อกกี้ดิเห็นตีนอย่าเบรกเปล่า
้
น้องๆครับคือดูเอาแล้วกันครับแค่แกล้งแค่นี้ยังแบบ ตกใจ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว ให้พี่ถ่วงเองได้ไหม
ได้พี่
ได้งั้นเดี๋ยวผมไปลองบรรยากาศข้างบนดูก่อนได้ว่าเป็นยังไงไอสัตว์ไม่เอาแล้วนะรถแพงๆรับผิดชอบไม่ไหว แม่ง
ไม่ใช่อะไรกับดีมกูวะเนี่ย เฮ้ยเอาน้องดีมกลับบ้านเถอะเชื่อกูจริงๆไม่ได้แอคอาร์ตกูว่าน่าจะมีแบบว่าทิ่มแค้วกันวันนี้นะครับผมพี่บอกไว้เลยนะครับ เฮ้ยพอแล้วไอ้สัตว์กูเสียว มึงเห็นตอนกูยกกับเมียกูไหม ไหลอย่างไกล ไอ้เหี้ยนี่อะไรจริงๆแล้วป๊อกกี้มันยกเทพนะแต่มึงอ่ะมันน้ำหนักหมีควายไอ้เหี้ยมันเลี้ยงยาก
ไม่เขากลัว
ไม่กล้าขึ้นแรงพี่
เขาไม่กล้าขึ้นเลยโอเคครับทุกคนก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็เอามาสนุกเฮฮาปาจิงโกะนะครับผมก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ก็ถือว่าวันนี้เห็นป๊อกกี้ยกก็เซียนอยู่เหมือนกันแต่ว่าที่ซ้อนๆกันเมื่อกี้คือก็กลัวเหมือนกันคือเขาไม่เคยยกกับผมนะครับก็เอาง่ายๆเดี๋ยวผมจะลองฝึกยกกันนะครับผมก็วันนี้ก็คือเหมือนรวมปาร์ตี้ก็มีเกมมีพี่แบงค์มีป๊อกกี้มาหาพวกซีพวกน้องอะไรอย่างงี้ก็นานๆทีเราจะเจอกันทีนะครับผมก็สำหรับสายขอนแก่นเดี๋ยวมาเจอกันโอเคไหมก็อย่าลืมไปติดตามช่องป๊อกกี้ด้วยติดตามไปเกมติดตามพี่แบงค์ด้วยครับผมก็สำหรับนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสู่1แสนลับเอ้ย1 ล้าน subscribe ไปละบ๊ายบาย